7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตย
ผมนายสุรกิจโตฟ้าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีในนามสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีและผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานตามโครงการประชารัฐร่วมใจเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยเพราะนี้ภายใต้กรอบแนวความคิด 7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงในการดำเนินกิจกรรม
เราต้อง ร่วมใจ
ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดท่านปลัดจังหวัด วันนี้ก็เป็นอีก โอกาสหนึ่งที่ ชาวลพบุรีของเรานะครับ เราจะร่วมใจกันไปออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ในการจัดเตรียมการออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนั้น ในหน้าที่สำคัญก็เป็นบทบาทของคณะส่วนของการ รณรงค์ให้ผู้คนได้มีความเข้าใจต่อร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ได้ทำในหลายมิติด้วยกันนะครับนอกจากนี้ในโรงงานสถานประกอบการบางแห่งนั้นก็เป็นจุดที่มี การทำงานเป็นกะ ในส่วนนี้บุรีที่มีผู้ประกอบการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดการ รณรงค์นะครับภายใต้โครงการประชารัฐร่วมใจเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติของจังหวัดลพบุรีในวันที่ 4 สิงหาคม วันนี้นะครับซึ่งจะเป็นการส่งสัญญาณไปยังการออกเสียงวันที่ 7 สิงหาคมให้เป็นไปอย่างทั่วถึงนะครับณ วันนี้ครับสวัสดีครับ
คนตายแรงตายรักประชาธิปไตยรักความเสรี ไปลงประชามติเป็นพลเมืองดีหน้าที่ของชาวไทย ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ช่วยนำพาชาติให้เจริญก้าวไกล ดอกไม้ประชาธิปไตย65 ล้านใจคนไทยบ้านสะพรั่ง
พี่น้องเจ้าเนื้อหมู่เฮาอย่าฮือใครเขาชักจูงจี้นำต้องมันเฮียนหูติดตามศึกษาเนื้อความฮือมันกระจ่างบ้านเมืองจะกำจะจุนรัฐธรรมนูญต้องเป็นที่ตั้ง หนึ่งเสียงหนึ่งใจหนึ่งพลังร่วมกันสรรสร้างบ้านเฮาเมือง เฮา 7 สิงหาประชามติร่วมใจ ประชาธิปไตยมั่นคง กกต.ขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ พี่น้องทุกคนไปลงประชามติ พี่น้องทุกคนไปลงประชามติ พี่น้องทุกคน ไปลงประชามติ